สวัสดีครับ วันนี้ Top ไฟว์ Studio จะพาไปดู ห้า อันดับหนังสยองขวัญน่าดูใน Netflix แต่ละเรื่องจะมีเรื่องราวยังไง น่าติดตามแค่ไหน และความรู้สึกของผมหลังดูจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลย
분노는 이성을 마비시키고 마지막 단계에서는
เริ่มกันที่อันดับ ห้า เลยนะครับกับ metamorphosis ปีศาจเปลี่ยนหน้า
인 간은 죽 고
ปี สองพันสิบเก้า เป็นภาพยนตร์เขย่าประสาทจากเกาหลีใต้นะครับ เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง ที่ต้องเผชิญกับวิญญาณชั่วร้าย ที่มีความสามารถในการปลอมแปลงใบหน้า เพื่อให้เป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัว เพื่อจะทำเรื่องราวอันเลวร้าย พวกเขานะครับจึงต้องหวังพึ่งน้องชายของพ่อที่เป็นบาทหลวง เพื่อต่อกรกับสิ่งชั่วร้ายที่ยังคงวนเวียนอยู่ใกล้ชิดกับพวกเขา และดูเหมือนว่าจะยิ่งหนักข้อมากขึ้นเรื่อยๆ โดยความยาวของตัวหนังนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบสอง นาที สิ่งที่โดดเด่นมากนะครับของหนังเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นงานเมคอัพซึ่งทำได้เวอะหวะถึงใจมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือฉากเลือดท่วมห้อง หน้าตาของผีนี่ผมบอกได้เลยว่าสยองมากจริงๆ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูไปรับชมกันได้เลยนะครับ
절대 믿지도 듣지도 마.
มาต่อกับภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องที่ สี่ เลยนะครับกับเรื่อง A Tale of Two Sisters หรือตู้ซ่อนผี ปี สองพันสาม เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่เล่นกับจิตใจคนดูจากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งแม้จะเป็นภาพยนตร์ที่ปล่อยออกมานานแล้ว แต่ก็ถือว่าเป็นหนังผีเกาหลีในตำนานที่น่าดูมากๆ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของสองสาวพี่น้อง ซูมีและซูยอน หลังจากรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช หลังจากเกิดโศกนาฏกรรมปริศนาภายในครอบครัว และเมื่อกลับมาบ้าน พวกเธอต้องเผชิญหน้ากับอึนจู ภรรยาคนใหม่ของมูฮุน ผู้เป็นพ่อ โดยที่ซูมีนะครับตั้งตนเป็นปฏิปักษ์ต่อต้านอึนจูอยู่อย่างเต็มที่ ต่างจากซูยอน ซึ่งเป็นน้องที่อ่อนแอกว่า และโดนภรรยาคนใหม่ของคุณพ่อ ทารุณกรรมสารพัด และก็ยังมีเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติเกิดขึ้นภายในบ้านหลังนี้อยู่เรื่อยๆ โดยที่ตัวหนังนะครับก็มักจะเล่นกับจิตใจของคนดู โดยที่มีความยาวของหนังอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสี่ นาที ซึ่งหลังจากที่ผมดูแล้วนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับมีจุดเด่นที่บทจริงๆ และมีมุกหักมุมที่ชาญฉลาด เป็นหนังสยองขวัญที่ไม่เน้นความน่ากลัวของผี แต่ประสบความสำเร็จในการสร้างบรรยากาศที่ไม่น่าไว้ใจได้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่อง และการดำเนินเรื่องน่าติดตามทุกซีน ชวนระทึกตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงวินาทีสุดท้าย ถึงขนาดว่าหนังจบไปแล้ว แต่การเฉลยเหตุของโศกนาฏกรรมในเรื่องก็ยังชวนให้หดหู่ไม่น้อย หนังจบอารมณ์ไม่จบจริงๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปหาดูกันได้เลยนะครับ ไปต่อกับอันดับ สาม กันเลยนะครับกับเรื่อง impetigore บ้านเกิดปีศาจหนังปี สองพันสิบเก้า เป็นปรากฏการณ์ความสยองจากประเทศอินโดนีเซีย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อมายาตัดสินใจเดินทางกลับไปที่บ้านเกิดของเธอ เพื่อหวังที่จะไปเอามรดกของครอบครัว โดยมีดีนี่เพื่อนซี้ของเธอไปด้วย และนั่นแหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของทริปสยองขวัญที่แบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และที่โหดที่สุดเลยนะครับก็คือการที่ได้รับรู้ความจริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ ของหมู่บ้านลี้ลับกลางป่า และพวกเธอต้องเอาชีวิตรอดออกมาให้ได้ โดยความยาวของตัวหนังนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบสาม นาที ซึ่งเท่าที่ผมดูไปแล้ว ผมชอบการสร้างบรรยากาศของหนังนะครับ ซึ่งทำได้หลอนจนเสียวสันหลังวาบจริงๆ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยดู และเป็นแฟนคอหนังสยองขวัญ ผมขอบอกเลยนะครับว่ากำลังพลาดอย่างแรงเลยนะครับ
Kamu kesalahan yang harus aku hapus.
Veo, veo.
¿Qué ves?
Una cosita.
¿Qué cosita es?
มาต่อกับหนังสยองขวัญอันดับ สอง กันเลยนะครับกับเรื่อง สามสิบสอง Malasana Street ย่านผีอยู่ หนังปี สองพันยี่สิบ เป็นหนังผีสัญชาติสเปนนะครับ แนวบ้านผีสิง ซึ่งเป็นผลงานที่สร้างจากเหตุการณ์จริง ตัวหนังนะครับเล่าถึงเหตุการณ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากที่ครอบครัวของคุณอัลเมโดได้ตัดสินใจย้ายบ้านจากชนบทมาสู่กรุงมาดริดย่านใจกลางเมืองหลวงของประเทศสเปน ซึ่งบ้านที่ย้ายมาก็คือบ้านเลขที่ สามสิบสอง บนถนนมาลาซันยาที่เป็นบ้านเก่าและมีเฟอร์นิเจอร์ภายในเป็นของเก่าที่เหลือมาจากครอบครัวเดิม ไม่นานนักนะครับ อัมปาโล ลูกสาวคนโตวัย สิบเจ็ด ปี ก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดของบ้านหลังนี้ เหมือนมีเหตุการณ์ลึกลับบางอย่างเกิดขึ้นตอนกลางคืน จนในที่สุดน้องชายคนเล็กอย่างลาฟาเอลได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และนอกจากความสยองขวัญของเรื่องนี้นะครับยังมีปมปริศนาที่เข้ากับเหตุการณ์บ้านเมืองณขนาดนั้นไว้อีกด้วย โดยความยาวของหนังนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาที ซึ่งเท่าที่ผมดูแล้ว ผมคิดว่าสิ่งที่ดีของหนังเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่บรรยากาศความน่ากลัวอย่างเดียว แต่หนังนะครับได้ผูกปมในเรื่องและปมปริศนาได้อย่างดีเยี่ยม เอาเรื่องของอาถรรพ์ของสถานที่มาบวกกับปมของบ้านในอดีตที่เคยเกิดขึ้น และตัวหนังนะครับก็จะเริ่มเฉลยออกมาทีละ step จนมาเฉลยถึงตอนสุดท้าย ผมนี่ก็ถึงบางอ้อเลยนะครับ และถ้าใครที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้นะครับก็ไปติดตามดูกันได้ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
คนแถวนี้เขาก็นับถือผีมาโดนละเนาะ
แล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของเรานะครับกับเรื่อง The Medium หรือร่างทรง หนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นหนังไทยของเราเองนะครับที่ถ่ายทอดเรื่องราวของวิญญาณ ทรงเจ้า และวัฒนธรรมของภาคอีสาน โดยในเรื่องนะครับเป็นเรื่องราวของการถ่ายทำสารคดีชีวิตของคนอีสานนะครับที่เชื่อเรื่องการสืบเชื้อสายร่างทรง
ก็บ่แม่นแค่อั่นวิญญาณคนตายอย่างเดียวเนาะ
หรือย่าบาหยัน
ในบ้าน
ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นวิญญาณดีนะครับ และย่าบาหยันก็จะเลือกแต่ร่างของผู้หญิง เพื่อสืบทอดทายาท โดยมีป้านิ่มเป็นผู้สืบทอดสายเลือดร่างทรงคนปัจจุบัน
มิง
ก่อนจะพบว่ามิงหลานสาวคนเดียวของตระกูล
มิง
เริ่มมีอาการแปลกประหลาดหลายอย่าง ซึ่งคาดกันว่าน่าจะถูกรับเลือกให้เป็นทายาทร่างทรงคนต่อไป แต่มิงกลับมีอาการน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ จนสมาชิกของคนในครอบครัวเริ่มสงสัยกันว่าสิ่งที่เข้ามาอยู่ในร่างของมิงอาจจะไม่ใช่ยาบาหยันอย่างที่ทุกคนคิด ซึ่งความยาวของตัวหนังนะครับจะอยู่ที่ สองชั่วโมงสิบ นาทีซึ่งหลังจากที่ผมดูหนังเรื่องนี้แล้ว
มึงเป็นไผ
ส่วนตัวผมเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่หนังผีนะครับแต่ร่างทรงเป็นหนังระทึกขวัญสยองขวัญที่ใช้บรรยากาศและความเชื่อ
ลองทายดูสิ
มาใช้ในการสร้างความหลอกหลอนได้อย่างยอดเยี่ยม และมีชั้นเชิงกว่าหนังผีธรรมดาทั่วไปในประเทศเรานะครับ ดังนั้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองตั้งธงใหม่ ลบอคติทุกอย่าง และลองนั่งดูมืดๆคนเดียวอย่างตั้งใจอีกสักครั้งนะครับ ถ้าคุณกล้าพอนะ <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ห้า อันดับหนังสยองขวัญน่าดูใน Netflix ต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เออ อีกอย่างก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา และสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้ ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร แล้วเจอกันครับ
En esa casa pasan cosas.
Cosas.
Vivo en la calle Manuela Malasaña treinta y dos.